ใกล้คลอดแล้วนะครับ อันนี้เป็นแม่สาว <laughs> เป็นแม่ขี้เหร่นะครับที่ อ่าไม่มีใครตอนตอนนั้นไม่มีใครซื้อเขานะครับ เพราะว่าเล็บเขาไม่สวยนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ KruThan Farm นะครับ ฟาร์มแพะบ้านๆนะครับ ฟาร์มแพะบอลูกผสมเลือดสูงนะครับ ก็ ยังเลี้ยงแพะเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะ มีเด็กๆทยอยคลอดมานะครับ คุณครูไม่ได้ทำคลอดให้ดูเลยนะครับ ก็อัปเดตเด็กๆนะครับ ที่ฟาร์มสักนิดนึงนะครับ อ่าแม่นี้คลอดแล้วนะครับ ได้ แฝดสามครับผม ตัวเมียสองตัวแล้วก็ตัวผู้หนึ่งตัวนะครับ ตัวเมียตัวเล็กๆเห็นไหมฮะนอนคู่กันฝั่งนู้นนะฮะและตัวใหญ่ๆก็เป็นตัวผู้นะครับ ก็ฝั่งอ่าเดี๋ยวมาดู อ่าคอกนี้เป็นไงเอ่ย อันนี้ของแม่สำลีนะครับ กำลังกินอาหารเลยนะครับครูก็ใส่ให้เต็มที่สำหรับ แม่นะครับที่เลี้ยงลูกนะครับ ต้องการโภชนาการอาหารสูงเพื่อไปผลิตน้ำนมนะครับ ก็ในคุณครูก็ ให้อาหารให้เต็มที่เลยผิวถั่วนะครับ ก็ เขาเรียกว่าปรนเปรอให้นางได้ สร้างน้ำนมได้ดีๆนะครับแต่น้ำนมโตมาก นี่คือนมนมใหญ่ข้างหนึ่งเนื่องจากว่า ลูกสองตัวไปกินอยู่หัวเดียวนะครับ แล้วทีนี้เวลากินก็ ไปลุมตรงนั้นนะครับ ก็ปรากฏว่าแม่ก็ไม่ให้กินซะ ก็ไม่ได้กินสักทีนมก็ขาดโตนะครับ วันนั้นคุณครูก็รีดนะครับ เราก็ต้องรีดนมให้เขานะครับ รีดให้ออกเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเจ็บนะครับปวดนมมากๆนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราช่วยได้นะครับ ผู้เลี้ยงก็ต้องรีดนมนะครับ รีดนมออกนะครับ ดีที่ว่าเรามีเด็กฝั่งนี้อ่ะมาดูเนี่ยเนี่ยเด็กฝั่งนี้นะครับ เนี่ยเด็กๆชุดนี้คือ แม่เขามีปัญหานะครับ ด้วยว่าเป็นอายุเยอะแล้วแล้วก็ผอม ปรากฏว่าก็อีกนมข้างหนึ่งเสียนะครับน้ำไม่มีน้ำนมไหล ก็มีแค่หนึ่งข้างที่น้ำนมไหลเนาะ แล้วด้านเด็กๆชุดเนี้ยก็เลยได้กลายเป็นเด็กเด็กขวดนมนะครับ ทั้งสามตัวเลยนะครับ ก็บางตัวที่ไปกินนมแม่ได้ก็กิน แต่ว่าก็คงไม่อิ่มนะครับ ก็คุณครูก็มาป้อนให้ทั้งสามตัวเลย บางทีก็รีดนมแม่สำลีไปให้กิน เด็กๆจะกินดีมากเลยนะครับ ก็อัปเดตสาวๆแม่สาวตัวนี้นะคะ เป็นนี่คือแม่สาวนะ คุณครูปล่อยให้ มีอายุครบปีหนึ่งก็ค่อยผสมเนาะแต่ด้วยที่ว่าตัวเขาเองนะคะเป็น มีปัญหาเรื่องกีบเท้าก็เลยไม่ได้ คนที่มาซื้อเขาก็ไม่ชอบนะเพราะว่ามันไม่สวยเนาะแต่ทีนี้คุณครูก็ปล่อย อ่าให้ผสมกับคุณสองนะครับเห็นไหมฮะนมลงแล้วนะครับน่าจะได้สี่เดือนนะครับเดือนหน้าน่าจะคลอดนะครับก็แพะนะครับจะตั้งท้องอยู่ที่ ห้าเดือนนะครับแพะท้องอยู่ห้าเดือน มาดูชุดนี้กัน อันนี้ก็คือแม่สาววันนี้เกี่ยวหญ้าให้นะครับเป็นหญ้าขนนะครับซึ่งชอบมากๆเลย นะครับ ก็ชุดนี้สถานะไม่ท้องนะ นะครับปรากฏว่าไม่ท้องนะครับคุณครูก็ อ่าอย่างตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดท้องมันต้องท้องพร้อมกับแม่แม่สาว นมจะต้องขึ้นเต้าแล้วปรากฏว่าเนี่ยยังไม่ขึ้นเลยแสดงว่าก็โชคดีของคุณครูนะสมใจอยากเลยคือไม่อยากให้ท้องนะครับเพราะว่า อยากให้สักสิบเดือนนะครับก็เราจะผสม นะครับชุดนี้จะเก็บเป็น อ่าแม่พันธุ์นะครับเป็นแม่พันธุ์พื้นฐานของฟาร์มนะครับ นะครับเนี่ยเพราะว่าตอนนี้เหลือน้อยนะครับเหลือน้อยแล้ว นะครับแม่คอแดงก็เหลือน้อยนะครับก็จะได้ผลัดเปลี่ยนแม่ที่เป็นแม่พื้นเมืองและแม่ลูกผสมอื่นอย่างอื่นออกไปนะครับก็จะเป็นแค่ลูกผสมบอนะครับตามที่ฟาร์มคุณครูมี plan แล้วก็ตั้งใจไว้นะครับ แต่ชุดนี้ก็คงจะต้องแยกนะครับเพราะว่าดูก่อนว่าแต่ถ้าได้ผสมแล้วก็คงต้องแยกนะครับเพราะว่าเขา ชนกันนะครับ ชนกันดีมากเนี่ยตัวนี้โดนรังแกนะครับเพราะว่าตัวเล็ก เพราะว่าตอนที่เป็นเด็กๆตอนสักสี่เดือนนะฮะโดนเป็นท้องเสีย นะครับเมื่อสุขภาพไม่แข็งแรงนะครับสุขภาพไม่ดีปั๊บเนี่ย เพื่อนในฝูงจะรู้เลยว่าตัวนี้ไม่แข็งแรงนะครับก็จะรุมนะครับรุมทำร้ายนะครับ ส่วนตัวที่อ่อนแอก็แพ้ไป ส่วนดูแม่นี้ครับโอ้โหสุดยอดดูท้อง นะครับไม่คิดว่าจะโตขนาดนี้นะนี่คือแพะป้อนนมคุณครูนะเนี่ย นะครับนี่คือแพะป้อนนมส่วนแม่นี้ไม่ได้ป้อนนี่เขามีแม่เขาอยู่นะครับ แต่เนี่ยคือเป็นแพะเลือดสูงแล้วนะครับตัวนี้คือเลือดสูงกว่าเพื่อนนะฮะ อ่าเพราะว่าแม่เขาเองก็ผ่านบอมาแล้วนะครับ แล้วก็มารอบนี้ก็เป็นบอที่เป็นเลือดของ เอฟ สอง เอฟ สาม นะครับ ก็เดี๋ยวชุดนี้ลูกในท้องนะครับออกมาก็คือจะเลือดสูงขึ้นเยอะนะครับดูนี่ โอ้โหทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยเนี่ยได้ความยาวตัวนี้คุณครูชอบมาก เดี๋ยวเอามาผสมกับคุณสองนะครับลูกออกมาจะเป็นยังไง นะครับ ถ้าพูดถึงแพ้หนึ่งปีทำไมต้องปล่อยให้เป็นหนึ่งปีนะครับด้วยระบบ นะครับด้วยอายุได้นะครับระบบสืบพันธุ์นะครับเมื่ออายุเป็นสาวเขาเรียกว่าสาวสาวใหญ่ นะครับเป็นสาวใหญ่สาวเต็มตัวเนี่ยระบบเต้านมระบบสืบพันธุ์นะครับจะ จะจะสมบูรณ์นะครับเวลาเขาท้องเนี่ยเขาอาจจะท้องที่สองตัวให้เราได้เลยหรือสามารถมีแฝดสามได้เลยนะครับถ้าสมบูรณ์จริงๆนะครับเพราะว่าก่อนที่เราจะ ปล่อยผสมนี้นะครับ เราก็จะทำโปรแกรมนะครับ โปรแกรมหนึ่งที่ว่าก็คือการถ่ายพยาธิการให้วิตามินนะครับบำรุงมดลูกนะครับ เอ ดี สาม อี นะครับ ก็จะไปช่วยได้เยอะเลยนะครับสำหรับแพะแล้วเดี๋ยวคุณครูจะมาแชร์แล้วกันครับว่าใช้กี่ซีซีอะไรประมาณนี้ครับ ก็ถ้าถ่ายโปรแกรมถ่ายพยาธิก็มีทั้งทั้งฉีดแล้วก็กรอกนะครับ ถ้าเกิดเราคิดว่าอะไรยังไงก็สามารถเติมด้วยการ เพิ่มเป็นพยาธิแบบลาดหลังได้นะครับ แต่ว่าก็ให้เว้นระยะไปสักเดือนสองเดือนนะครับ ก็เมื่อสมบูรณ์พันธุ์ดีจริงๆนะครับ ก็ปล่อยผสมครับ คอกนี้จะเป็นคอกผสมแล้วครับเพราะดูกว้างนะครับ แล้วก็จะมีแม่หย่านมแม่ตัวหนึ่งคุณครูรอให้เขานมฟีบไปสักหน่อยหนึ่งแล้วก็เป็นเป็นสัดนะครับ ก็ทำถ่ายพยาธิแล้วก็ฉีดวิตามินให้เรียบร้อยนะครับ ดูว่าพอนมเขาลดลงเขาเขายุบลงเนี่ยก็คงจะต้องเข้าสู่กระบวนการเป็นสัดนะครับ ก็เอาไปผสมได้เลย เอามาให้คุณคุณสองผสมได้เลยนะครับ ก็ แบบนั้นนะครับ ถ้าถ้าเกิดหย่านมปุ๊บแล้วก็เอาผสมเลยเนี่ยคุณครูมองว่ามันยังไม่ยังไม่สมบูรณ์พันธุ์จริงๆ ให้เราเข้ามาโปรเข้าเข้าโปรแกรมก่อน โปรแกรมที่ว่าก็คือโปรโปรแกรมการทำบำรุงนั่นแหละครับบำรุงสุขภาพให้เข้ากับฟื้นคืนสภาพ มีร่างกายมีไขมันมีเนื้อเนื้อตัวที่ดีเรียกว่าชุบตัวนะครับ ให้ให้ดูอ้วนท้วนสมบูรณ์มากขึ้น ค่อยผสมอาจจะเป็นสัดสักหนึ่งรอบแล้วก็ค่อยผสมก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราเป็นเป็นปล่อยปล่อยแพะผสมกันนะครับ ปล่อยปล่อยแบบว่ารวมกันเนาะ ในระหว่างที่เลี้ยงลูกอยู่ก็สามารถกลับสัดได้ เพราะว่าตัวผู้เขามีกลิ่นที่ฟีโรโมนที่กระตุ้นให้ตัวเมีย เป็นสัดได้เนาะแต่นี่คือเราแบ่งเป็นคอกคอกคอกแล้วก็แยกตัวผู้ไว้ต่างหากนะครับ สิ่งที่จะทำมารบมามากระตุ้นก็เลยแบบยังน้อยอยู่นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณครูเอาแม่ที่หย่านมไปรวมกับคุณสองหรือไปไปรวมกับพ่อพันธุ์นะก็มีโอกาสเป็นสัดได้เร็วนะฮะแต่ทีนี้เราเราไม่อยากให้ได้แบบนั้น เพราะว่าตอนที่เขาเลี้ยงลูกตอนนี้เรา เราปล่อยให้เขาเลี้ยงลูกตั้งสามเดือนสี่เดือน นะครับเขาจะโทรมทีนี้ถ้าปล่อยผสมเลยอาจจะได้ลูกที่น้อย อาจจะเป็นแฝดสองนั่นแหละ นะครับ แต่ถ้าเราแบบอุดมสมบูรณ์ร่างกายแข็งแรงดีถึงจะได้แฝดสองลูกออกมาก็จะจะจะดูดีดูสมบูรณ์มากขึ้นไม่อ่อนแอเวลาเกิดนะครับ อันนั้นคือสิ่งที่คุณครู ที่ฟาร์มทำแบบนี้นะครับ ก็ถ้าใครอยากนำไป ไปปรับประยุกต์ใช้ที่คอกก็สามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้ได้ครับ นั่นคือโปรแกรมการทำ ดูแลแม่พันธุ์แล้วก็การทำชุดผสมพันธุ์นะครับเรียกเราเรียกว่าโปรแกรมชุบตัวนะครับ ชุบตัวของแม่ยานมเอยแม่สาวเอยทำแบบนี้นะครับคุณครูทำมาหลายรอบแล้วเรามองเห็นว่าแพะที่เกิดมาแล้วแข็งแรงได้เยอะได้แฝดสามแฝด แฝดสองแฝดสามอะไรเงี้ยครับ ถามว่าได้เยอะก็ดีมันได้ปริมาณแพะเยอะใช่ไหมฮะแต่ทีนี้เราก็คุณครูก็มีการอ่าถึงจะได้เยอะจริงแต่คุณครูก็มีการป้อนเสริมอย่างเงี้ยครับเราไม่ได้ปล่อยให้แม่เลี้ยงเองนะฮะ ดังนั้นเนี่ยแพะทุกตัวก็เลยแบบ โตสม่ำเสมอกันดีอาจจะมีลดหลั่นกันบ้างนะครับอย่างชุดนี้นะครับเนี่ยหนึ่งแม่สองแม่นะครับ แล้วก็แม่นี้แม่ที่สามแล้วก็ตัวผู้อีกหนึ่งตัวที่ขายออกไปชุดนี้ได้แฝดสี่นะฮะก็ดูเนื้อตัวแล้วกันครับเนี่ยดูเนื้อตัว นี่ชุดอันนี้คือป้อนนมนะฮะ นี่ตัวเมียคุณครูก็ป้อนนม นี่ตอนนี้ก็ป้อนนมเหมือนกันครับตัวผู้ไม่ได้ป้อนนะครับ แต่ว่าตัวผู้ก็ขายออกไปเป็นพ่อพันธุ์แล้วแหละนะครับ อ่านะครับสำหรับอาหารก็จะเป็นประมาณนี้แหละฮะ อันนี้เป็นแม่เลี้ยงลูกอันนี้ตัวเมียคุณครูยังไว้กับแม่อยู่นะครับแต่ว่าเขาก็ไม่ได้กินนมแล้วนะอย่างตัวนี้กินนมขวดนะครับส่วนตัวนี้ก็ยังกินนมแม่อยู่เนาะแต่ยังไม่เคยเห็นว่ากินนะเพราะว่าตั้งแต่หย่านมตัวผู้ไป แม่น่าจะไม่ให้กินนมแล้วนะครับ ก็ตัวนี้คุณครูแม่ยังอยู่คุณครูยังไม่ทำอะไรแต่สุดตัวนี้ นี่คุณครูหย่านมลูกไปแล้วนะครับดู นะครับกินเก่งมากแล้วก็ท้องโตมากนะครับเหมือนมีลูกนะแต่ตอนนี้ยังไม่มีลูกนะครับนมยังเต่งเต้าอยู่เลยนะครับเดี๋ยวรอให้นมแฟบสักนิดนึงก็คงจะต้องเอาปล่อยกับให้ตัวผู้นะฮะเข้ากับคุณสองแล้วแหละเอาไปผสมพันธุ์นะครับ นะครับนี่ก็คือให้หญ้าสดทุกคอกเลย อ่าส่วนแม่นี้ก็ อ่าน่าจะได้สามเดือนนะฮะ ผสมหลังตัวนั้นนะครับสามเดือน นะครับแต่ก็ต้องรอดูนะเพราะว่าแม่นี้นะครับ นมขึ้นเต้าปุ๊บคลอดเลยเขาบอกอย่างนี้นะครับไม่มีนมแบบอ่าไม่มีนมลงเต้าแล้วให้เรารอนะฮะ ถ้าโดยตามนิสัยท้องที่แล้วเนาะเห็นนมขึ้นปุ๊บก็นางก็คลอดเลยนะครับแค่แค่วันเดียวนะครับที่สังเกตเห็นว่าเออมีนมขึ้นมากระเป๋าแล้วก็คลอดเลยนะฮะ ชุดที่เราได้ตัวเดียวแต่ชุดนี้ดูซิว่าจะได้สักเท่าไหร่นะครับ ชุดที่เราเป็นตัวผู้นะฮะ แต่ผสมกับคุณคุณสองนะคุณสองจะเด่นเรื่องของตัวเมียนะครับเพราะแต่ละท้องนะให้ตัวเมียทุกคอกเลยนะครับอย่างแฝดสามก็ให้ตัวเมียสองตัว นะครับแล้วก็แม่สำลีก็ให้ตัวเมียมาหนึ่งตัวนะครับ ไปดูลูกแม่สำลีลูกลูก นี่ลูกสาวแม่สำลีนะครับอันนี้ก็ไม่ท้องนะ แต่ว่าก็ตัวจะไม่เท่ากับอ่าพวกอ่าลูกผสมบอพวกนั้นนะครับ แต่ว่าก็อายุเท่ากันเลยเจ็ดเดือนแล้วนะครับก็กำลังเป็นสาวเล็กๆสาวน้อยเป็นวัยรุ่นนะครับยังไม่คุณครูยังไม่ปล่อยผสมนะครับคุณครูจะปล่อยปีหนึ่ง นะครับเลี้ยงให้ครบปีก็ประมาณกันยานะครับชุดนี้จะได้ผสม อาจจะ ตุลานะครับ กันยาอ่ะสิงหานะคะคุณครูอาจจะสิบเอ็ดเดือนเนี้ยก็อาจจะปล่อยให้ตัวผู้เข้าแล้วฮะ แต่ชุดนี้จะต้องปล่อยให้ไปหาตัวผู้เลยเพราะว่ารวมฝูงไม่ได้เดี๋ยวโดนชนนะครับผสมเสร็จก็คงต้องเอาเข้าคอกส่วนตัวตัวเองนี่แหละแล้วก็รอดูว่าผ่านหรือยังนะครับผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ก็รอปรับปรุงคอกนะครับ อ่านี่ครับนี่ก็คือบรรยากาศคอกนะครับคุณครูก็ทำเป็นล็อกๆนะครับก็ ชุดช่วงนี้ราคาแพะก็เริ่มขึ้นมาแล้วครับหนึ่งร้อยสิบบาทหนึ่งร้อยสิบห้าบาทก็ถือว่า ราคาก็อยู่ในเกณฑ์ดีแล้วล่ะฮะก็ใครที่มีแพะขุนตอนนี้ก็ตอนนี้อยู่ในเฟซ เฟซบุ๊ก หรือกลุ่มเลี้ยงแพะนะครับก็มีการ อ่าออกตามหาซื้อแพะขุนกันแล้วนะครับก็เพราะว่า อ่าถ้าเกิดเขาเปิดสถานการณ์ว่าเป็นเป็นโรคประจำถิ่นเนาะคุณครูคงก็ว่าน่า การตลาดของแพะก็น่าจะดีขึ้นนะครับ อ่าโอเคครับบรรยากาศยามเย็นนะครับของ KruThan Farm นะครับคอกแพะบอนะครับลูกผสมเลือดสูงนะครับ นะฮะ บรรยากาศตอนนี้มีลมเอื่อยเย็นๆนะครับก็ เลี้ยงแพะไปทำงานกับสิ่งที่รักนะครับเราก็จะผ่อนคลายเหนื่อยหน่อยแต่มีความสุขครับผ่อนคลายบ้างนะครับจะสุขมากๆถ้าเราได้ขายแพะนะ โอเคครับผมครับก็หวังว่าคลิปในการ มาดูแลแม่พันธุ์เตรียมแม่พันธุ์ก่อนที่จะผสมของครูวันนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่สนใจเรื่องของการเลี้ยงแพะแล้วก็อยากเลี้ยงแพะลูกผสมแบบนี้นะครับขายสายพันธุ์แล้วก็พัฒนาพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับอาจจะ เลือดร้อยอยู่ไม่ไกลครับอนาคตความฝันของเรานะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับก็เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับคุณครูนะครับฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง KruThan Farm ไปด้วยนะครับโอเคครับผมครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ